สวัสดีทุกท่านด้วย สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ สวัสดีค่ะ
น้องจะคอสเพลย์
วันนี้นะคะเราเนี่ยก็มาอยู่กับเกม Identity V กับช่อง Komwa อีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว skin น้ำหอมค่ะ รีวิว skin แบบไหนคะ
โอเค
เป็น
ค่ะ
skin แบบนี้ให้ดูแบบเต็มๆเลย skin นี้มีชื่อว่าราตรีเท่านั้น
อืม
skin นี้สวยมาก เพราะว่าถ้าเกรซทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็จะแค่นั้นน่ะ แค่ทักษะได้แค่นั้นมันก็เลยแบบต้องมีอะไรบ้าง อุ้ยดูน้ำหอมสิ อุ้ยอุ้ยเอาอีดอก ฉันอยู่ใกล้ผู้ล่า เกมละ กีตกใจมาก อยู่หน้าใกล้ๆนะ โอ้โห แมรี่ แมรี่กับรีโอ โอ้ หนูเจ็บนะ อย่า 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 โอ้ มาสองคนไม่ได้ เจ๊จะมาสองคนไม่ได้ โอเค ตกใจเบิร์ดว่ามาสองคน เพื่อนช่วยด้วย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก Thank you I love you ช่วยดี ช่วยด้วย นั่นไงตัวเย่คนแรก อุ้ยอย่า หนูจุกไปค่ะ โอ้โห ไม่ได้แล้ว อย่า หลบแบบดิจิตอลนะครับ อย่า อย่ารวม ไอ้เหี้ย ทำไมชอบรุมอ่ะ เป็นไรอ่ะ เลย ชอบรุมเพราะ skin หนูสวยเหรอคะ ไม่ได้นะ ไม่ได้ อย่านะคะอย่า เราแบบดิจิตอลแบบยังไงก็ไม่รอด รุมแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ขอบคุณเพชรเธอแบบช่วยสุดชีวิตจริงๆ เกือบหลบไม่ทัน โอ้ไม่ เขาอิจฉา skin เราเหรอ ขอโทษ I am sorry อยู่มาก มาช่วยมีหน่อย อะไร มันเกลียดฉันเหรอ ไปช่วยฉันหน่อยสิ ดูปะโถ เฝ้าส่งแบบนี้ไม่ได้นะ กะ ขอบคุณมากอาริกาโต แล้วประเด็นคือเด่นอยู่ตรงนี้ด้วย ไอ้เหี้ย ไม่น่าใส่สกินทองออกมาเลย มันดูดิแสบตามากเลยอะ ดูดิ ตุยคนแรก ชอบมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ